ตอนนี้อยู่แล้วค่ะหนู
ทูช็อปสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเดินเลือกซื้อสินค้าอยู่ภายในเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาดอนเจดีย์แห่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันธฤดีไทยเจริญเป็นพนักงานทูช็อปในเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาดอนเจดีย์แห่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนดีๆสักเครื่องนะคะ แต่ไม่อยากเดินทางไปไกลถึงในห้างค่ะ วันนี้ค่ะทูช็อปของเรานะคะ ได้ยกช็อปสมาร์ทโฟนนะคะแบรนด์ดังหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะคะ มาวางจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ใกล้บ้านภายในเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาดอนเจดีย์แห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone Huawei Samsung vivo Realme และยังมี True Brand ของเราอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีอุปกรณ์เสริมนะคะ เช่นอะแดปเตอร์สายชาร์จแบตหูฟังบลูทูธลำโพงบลูทูธแล้วก็ยังมีฟิล์มกระจกอีกด้วยนะคะลดสูงสุดถึง 30%กันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า นอกจากนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำเสนอคุณลูกค้านะคะ เป็นโปรโมชั่น Huawei Y6P ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.3 นิ้วนะคะ แสดงผล IPS LCD นะคะ ความละเอียด HD Plus นะคะ กล้อง 3 เลนส์ความละเอียด 15บวก13บวก5บวก2ล้านพิกเซลนะคะ และมี เลนส์กล้อง Wide Angle นะ Angle นะคะ ช่วยถ่ายรูปมุมกว้างแบบ 120 องศาเลยนะคะ ได้อย่างง่ายดาย กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะคะ มีโหมด Beauty นะคะ ที่ช่วย ปรับระดับให้ใบหน้าเนียนขึ้นถึง 10 ระดับกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า อีกหนึ่งความคุ้มค่าของ Huawei Y6P ตัวนี้นะคะ เป็น มีแบตเตอรี่ถึงมากถึง 5,000 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า สามารถใช้งานได้ถึง 2 วัน ยาวนานสบายๆ กันเลยนะคะสำหรับสมาร์ทโฟน Huawei Y6P ตัวนี้นะคะ ราคาปกติ 3,999 บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะทาง True Shop ของเรานะคะ ได้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เพื่อคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ลดเหลือเพียง 899 บาทเท่านั้นนะคะ เพียงคุณลูกค้าสมัครเปิดเบอร์ใหม่พร้อมสมัครรายเดือนนะคะ ในแพ็กเกจที่เรากำหนดให้นะคะ และพร้อมชำระค่าบริการล่วงรายเดือนล่วงหน้า 500 บาท เพียงเท่านี้ใครๆก็เป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กสเปคคุ้มค่ากันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันธฤดีไทยเจริญ เป็นพนักงานทูช็อปในเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาแห่งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ